ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนนักว่าหัวใจเกษตรครับ ได้เวลาเสริมพี่น้องครับ เสริมหัวอาหารให้เพิ่นนะครับ กับล่ำพี่น้องครับ กับล่ำลงสีหน่อยเฮ้าในเวลาเสริมกะ นี่ครับให้กินตัวละถ้วยพี่น้องนะครับกินละถ้วย เพิ่นกินก้อน เสริมช่วงเดียวพี่น้อง ได้เวลาเสริมกะเสริมช่วงเดียว นี่ก็เป็นลูกผสม บีมาตื้อ บามันนะครับว่า ปีกับอีก2 เดือนนะครับนี่ ว่าปีกับอีก2 เดือนแล้วเป็นลูกผสมบีมาตื้อนะครับ บามันกำลังเสริมหัวอาหารให้เพิ่น นะครับนี่ก็เป็น ลูกผสมบีมาตื้อกับบามันคือกันพี่น้อง นี่กำลังเสริม อาหารให้เพิ่นได้กิน กินดีนะครับนี่ ก้อนหนานั้นผมก็ จับยานมมาผมก็เสริม นะครับหลังจากจับยานมมากก็ เสริมหัวอาหารแบบนี้แหละครับเอามาเรื่อยๆพี่น้องให้กินไปเรื่อยๆ เป็นกำลังเป็น สัตว์นี่ก็เป็น หัวอาหาร กับล่ำนกสีหน่อยเฮาหัว3 ตัวนี่พี่น้องครับ หัว3 ตัวนี่ครับหัวอาหารโลหนึ่งพี่น้องครับ นี่ครับหัวอาหาร1 กิโลนะครับ3 ตัวนี่ครับ หัวอาหารต่อ1 กิโล นี่ครับ ผม ผสมแล้วผมกับมาแบ่งนะครับมาแบ่ง3นะครับหัวอาหาร1 กิโลต่อมือนะครับ ผมมากินต่อมือเลยนะครับ กับว่าสามตัวนี่แหละครับ มากินต่อมือ นี่พลังงานกันอีกแล้ว นี่บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา นี่ก็เสริมเพื่อกันพี่น้องว่าแม่พันธุ์ก็เสริม ให้กินก็บ่ให้กินหลายพี่น้องครับให้กิน ตัวละน้อยไปนะครับ ทุกตัว นี่ในเวลาก็เสริมมันไป แบบนี้แหละครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ เป็น แม่พันธุ์ บามันนะครับแม่พันธุ์บามัน ผมก็จะ เสริมให้เพิ่นกินนี่ก็เบิดแล้วครับ กินเสริมแล้วนะครับผมสิลงฟางต่อได้พี่น้องครับ ลงฟางไว้ใส่ล่างไว้นะครับกินเบิดทั้งหญ้าทั้งหัวอาหารแล้ว นะครับก็สิลงฟางให้เพิ่นได้กิน เก็บฝากพี่น้องเฮา ว่าแม่พันธุ์อยู่คอกครับ ลงฟางเพิ่นได้กินก่อนในเวลาก็เสริม นี่ก็เป็นชุดที่ จับแยกขุนพี่น้องครับ3 ตัวนี่แหละครับเป็นชุดที่จับแยกขุน ก็ให้กินคือกันนะครับให้กินหัวอาหารคือกัน นะครับ3 ตัวนี่ให้2 โลพี่น้องครับ ให้2 โลนะครับว่าขุนนะครับ2 โล3 ตัว ผสมกับล่ำนะครับ ลองสีหน่อยเฮ้า บรรยากาศข้อบ้านๆพี่น้องนะครับ แต่ก็ต้องเตรียมไว้นะครับเสริมเพิ่น นี่ครับ กินเบิด เดี๋ยวเวลานี่ก็มา กินเสริมลูกผสม กินดีนะครับเพราะว่า ลำลงสีหน่อย ก็พอได้กินพี่น้องครับสีเข่า เอามาผสมกับหัวอาหารมื้อละกิโล3ตัวนี่นะครับ ชุดหนึ่งก็อีกอะ3ตัวตัวผู้ หัวขุน นี่บรรยากาศ หลังจากกินเสร็จแล้วครับผมก็จะลงฟางเพิ่นต่อเลย นะครับลงฟางให้กินต่อเลย แม่พันธุ์ อนาคตแม่พันธุ์นะครับลูกผสมบีบัตตื้อนะครับสายเนื้อครับผมเอา สายเนื้อมาผสม กับแม่บามันนะครับ14 เดือนละพี่น้อง ขึ้นกับติดไฟ โซลาร์เซลล์ไว้พี่น้อง5-6 หลอดนี่แหละครับ ติดไว้ด้านในน้ำ แม่พันธุ์กับหลอดโซลาร์ไฟโซลาร์เซลล์ เป็นคอกบ้านๆพี่น้องครับเพราะผมเลี้ยงว่า สายพัฒนานะครับ นี่ก็ ว่าแยกออกมาขังคอกละตัวพี่น้องครับผมแยกมาขังไว้คอกละตัว นี่ตั้งใจว่าจะเอา บามันสมคือเก่าพี่น้องนะครับก่อนหน้านั้นผมเอาบีมาสเตอร์นะครับ เนี่ยท้องสองเนี่ยผมสิใส่บามันพี่น้องนี่ เอาบามันมาสม กำลังเริ่มเป็นสัตว์นะครับตั้งจากแยก ลูกเพิ่นไป ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลือดโดยบรรดาพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่าสวัสดีครับ